สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้เราอยู่กับคุณธนพลบำรุงพงศ์นักวิเคราะห์บล.TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองตลาด TFEX นะคะ ก็พี่เต้ค่ะเริ่มกันเลยค่ะ อย่างตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐอะค่ะ ก็คือออกมาดีกว่าคาดอะค่ะ ก็คือถือเป็น sentiment ที่ดีกับตลาดใช่ไหมคะพี่เต้
อ่ะครับ
ในมุมมองว่าไงคะ
อ่ะสำหรับส่วนนี้ฮะทางสหรัฐเนี่ยว่า จี ดี พี ที่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยก็ดีกว่าคาดนะตลาดมองเอาไว้
ค่ะ
สองจุดหก นี่ออกมา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันดีกว่าคาด แล้วก็แต่ว่าภาคธุรกิจแล้วก็ภาคบริการเนี่ย
อืม ค่ะ
เริ่มมีการชะลอตัวลงบ้าง
อืมค่ะ
นะ แต่อย่างไรก็ตามโดยรวมเนี่ยมันมี sentiment เชิงบวกอยู่
ค่ะ
แล้วก็ในตัวของเรื่องเพดานหนี้อีกนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการขยายเพดานหนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการกระตุ้นมันอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเพิ่มแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยการการที่ว่าเฟดทำ คิว ที tapering อยู่เนี่ย พอมันมีขยายเพดานหนี้มามันแบบเฮ้ยมาหักลบกลบกัน
อืมค่ะ
ก็กลายเป็นเงินในระบบเพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้หุ้นฝั่งสหรัฐขึ้นกันอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องมุมที่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปกลับมาที่ฝั่งบ้านเรานะคะ ตัวของกนง.ค่ะพี่เต้ตัวนี้ค่ะ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วค่ะ
อืม ครับผมนะก็ล่าสุดนะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะ ก็คนงขึ้นไปอีก ศูนย์จุดสองห้า เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็เอกฉันท์ก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดกันไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เขาก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังแนวโน้มฟื้นตัวดีอยู่ แต่ก็ยังต้องควบคุมเงินเฟ้อเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนการขึ้นดอกเบี้ยได้ถ้าเงินเฟ้อมันชะลอตัวลงเร็วนะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ถามว่าตลาดมองที่มีเสียงแตกกันมีตรงไหนบ้างนะ ก็บางฝ่ายก็มองว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็พอแล้วนะ แต่ทาง TISCO ก็ยังคงเป้าเดิมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอไปตามตัวเลข
ค่ะ
ถ้าเงินเฟ้อมาเริ่มชะลอตัวลงเร็วเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นเราอาจจะมีการปรับประมาณการนี้ลงได้
อืม ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอ่ะเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้านี้ค่ะ
ครับ นะก็นี้เป็นนโยบายใหม่ล่าสุดนะที่เพิ่งผ่านครม.มานะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
นะก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป้านักท่องเที่ยวเราตอนแรกตั้งไว้ ยี่สิบ ล้านนะปีนี้ก็ต้องบอกว่าก็มีอัพไซด์อยู่นะพยายามเพิ่มขึ้นได้ยิ่งมีตัวมาตรการที่เราที่ที่อันเนี้ยตอนแรกเราว่าจะผ่านตั้งแต่ปลายปีแต่มันติดบางอย่างก็ว่าผ่านต้นปีก็ก็ไม่เป็นไรนะช้าลงนิดเดียวนะแต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยเริ่มกุมภาถึงกันยานะครับก็ห้าคนละห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็อันนี้ก็มองว่านักท่องเที่ยวในประเทศก็แน่นอนเป็นการฟื้นตัวเดี๋ยวตอนนี้โควิดเราก็เริ่มคลายกังวลกันแล้ว
ค่ะ
ผมว่าการใช้สิทธิ์น่าจะเต็มเร็วแน่นอนนะก็ดังนั้นใครที่สนใจจะใช้อยู่เนี่ยก็รีบกดแต่เนิ่นๆนะครับ
แน่นอนค่ะ ก็ต้องรีบต้องรีบกด <chuckles> ค่ะ แล้วก็การคาดการณ์นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้าไทยล่ะค่ะพี่เต้
นะอันนี้เนี่ยที่คาดการไว้นี่ก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็คงเป็นปีที่จีนกลับมาเยอะนะครับส่วนรองลงมาเนี่ยทางอินเดียหรือทางมาเลเซียก็ยังเข้ามาดีอยู่แต่ว่าโดยเฉพาะเชิงเรื่องของพวกทางการแพทย์เนี่ยจีนนี่เข้ามาเยอะมากรวมถึงการศึกษาพวกนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคนจีนเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บกดมาช่วงก่อนหน้าเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทยอยเข้ามาในปีนี้นะก็มีโอกาสที่จะเป็น upside จากประมาณการเดิมของเรา
ค่ะ ถือว่าเป็นมุมมองบวกค่ะ
ครับผม
อ่า แล้วมีประเด็นอื่นๆที่พี่เต้อยากให้นักลงทุนติดตามไหมคะ
นะก็ประเด็นอื่นเนี่ยคือเรื่องของตัวผลประกอบการนะผมว่าเกิดของไทยก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปต่างประเทศ
ในเรื่องของตัว ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ของไทยก็ต้องว่าช่วงที่ผ่านมามีงบแบงก์ออกมานะแต่ค่อนข้างผิดคาดเยอะ
อืม ค่ะ
นะอย่างเช่นตัวกสิกรเนี่ยตั้งสำรองไว้ค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้งบเนี่ยผิดคาดมากนะราคาหุ้นก็เลยตกทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ underperform หุ้นโลกนิดนึงนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรืออย่างตัว
ค่ะ
เอส ซี ซี ก็ออกมาแย่กว่าคาดนะฮะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ยยังโดนกดดันอยู่นะในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า
ค่ะ โอเคค่ะ
นะ
ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของตัว Intel ค่ะ พี่เต้
นะแต่สำหรับตัวของต่างประเทศเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าทาง Intel นะอันนี้ก็ Semiconductor Chip เหมือนกันอันนี้เนี่ยผลประกอบการแย่นะแย่กว่าที่ตลาดคาดไว้นะก็กำไรประมาณ
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยคาดไว้เนี่ย ศูนย์จุดสองสอง ก็แย่ไปครึ่งหนึ่งนะครับก็แน่นอนก็มาจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวทำให้ตัว demand พวกนี้หดแล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้ปีก่อนๆเนี่ยมันมีปัญหาเรื่อง shortage ของ Semiconductor นะก็เลยปั่นราคากันไปเยอะนะครับพอปีนี้สหรัฐเริ่มคลี่คลายเนี่ย
ค่ะ
margin หดแถม demand ก็หด
อืม อืมค่ะ
นะกำไรก็เลยลดลงตามมานะกลุ่มนี้
ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวของ Tesla ค่ะ
นะฮะสำหรับตัว Tesla เนี่ยต้องบอกว่ากำไรดีกว่าคาดเล็กน้อยนะครับก็ดีกว่าคาดเนี่ย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้าง in line รายได้ต่ำกว่าคาดเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะฮะแต่ว่าที่ดีก็คือยอดตัวส่งมอบรถยนต์เนี่ยยังทำสถิติใหม่ได้อยู่แล้วก็ปีนี้ตั้งเป้าโตขึ้นอีก
อืม
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year
ค่ะ
นะก็แน่นอนตามกระแสของ อี วี อะไรพวกนี้แล้วก็การเปิดเศรษฐกิจของจีนเนี่ย
ค่ะ
Tesla ก็มีตลาดในนั้นเยอะก็มองว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าฝั่งสหรัฐกับจีนไม่มีการเพิ่มอะไรกันเพิ่มเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มองว่า Tesla ก็ได้มี performance ที่ดีได้ในปีนี้ราคาหุ้นก็ยัง perform สวยเลยครับช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ค่ะ พี่เต้
นะครับสำหรับตัวตลาด เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็มองว่าตอนนี้เนี่ยตัวสัญญา เอช ห้าสิบ H ตัว ยี่สิบสาม เนี่ย
ค่ะ
ก็นะลบอยู่สองจุดนะครับนะก็มองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเซ็ตขึ้นไปถึงบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบสอง เนี่ยก็มองว่าตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะโอกาสผ่านค่อนข้างยาก
ค่ะ
ถามว่าถ้าตรงนี้เนี่ยคนถือ long อยู่กำหนด stop loss ไว้เท่าไหร่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็เรามองเป้าแรกในที่บริเวณเก้าร้อยเก้าสิบสี่นะแล้วก็จะลงไปเก้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ ก็ต่อไปนะคะ เป็นตัว เอส เอส เอฟ ค่ะ ฟิวเจอร์ วันนี้พี่เต้เลือกมา สอง ตัวถูกไหมคะ
อ่ะ ครับผม
อ่ะ เริ่มที่ตัวแรกได้เลยค่ะ
อ่านะฮะตัวแรกเนี่ยอันนี้ตัว บี จี ไอ นะครับตัว บี จี ไอ เนี่ยก็มองว่าราคาก็ขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบแปด วันได้นะแต่ก็มองตอนนี้เนี่ยกรอบการพักตัวเนี่ยมันอยู่บริเวณ สี่จุดเก้า สี่จุดหกสอง นี่อยู่กรอบนี้อยู่นะครับ ก็ถามว่าถ้าทะลุแนวต้าน สี่จุดเก้า ไปเนี่ย เป้าต่อไปคือ ห้าจุดสองหก นะแต่ก็ต้องดูว่าบริเวณ
ค่ะ
สี่จุดเจ็ด เนี่ยจะยืนต่อได้ไหม นะซึ่งเรามองว่าน่าจะได้อยู่ช่วงนี้มันเปิดเศรษฐกิจการโฆษณาการทำการตลาดน่าจะเริ่มกลับมาบ้าง
ค่ะ ตัวต่อไปค่ะพี่เต้
นะตัวต่อมานะครับ นะอันนี้ตัวบำรุงราษฎร์ Hospital นะ บี เอช
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการ pattern ของการกลับตัวนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า ถามว่าตอนนี้เนี่ยเรามองแนวต้านต่อไปอยู่เท่าไหร่แนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็แนวรับอยู่สองศูนย์สาม
ค่ะ stop loss ล่ะคะตัวนี้
stop loss ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าหลุดสองศูนย์สามคือให้ใช้สองศูนย์สามไปเลยนะถ้าหลุดตรงนั้นคือให้ stop เพราะว่าป้ายต่อไปเนี่ยมันคือบริเวณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ก็มองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครถือ position long อยู่ก็ดูว่ายังรักษาเทรนขาขึ้นต่อได้ไหมนะถ้าเบรก สองหนึ่งสองไปได้เนี่ยก็ไปรอที่เป้าสองสองเจ็ดได้เลย
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสินค้าเอ่อทองคำมั่งค่ะพี่เต้ ตัวนี้ขอแนวรับแนวต้านแล้วก็ stop loss ค่ะ
นะฮะก็ราคาทองคำก็หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาแรงในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะตอนนี้เนี่ยก็มองว่า ตัวแนวรับเนี่ยอยู่บริเวณหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบอ่ะ
ค่ะ
นะส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่จุดนี้นี่คิดว่าเป็นการย่อเพื่อสร้างฐานใหม่ก่อนเพื่อไปทดสอบใหม่
ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็น currency ค่ะพี่เต้
นะครับตัวค่าเงินเนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินบาทนี่แข็งค่าขึ้นมาเร็วมากและเร็วกว่าที่เราคาดการณ์กันไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอยู่บริเวณที่ สามสิบสองจุดห้า สามสิบสองจุดหก นะครับก็ต้องว่าแบบเร็วสุดๆเลย
ค่ะ
ตัวปลายปีที่แล้วเนี่ย นะตะกี้อ่ะตะกี้เป็นแนวรับนะ สามจุดห้าสามจุดหก
ค่ะ ค่ะ
แนวต้านเนี่ยอยู่บริเวณสามสิบสามบาทแต่ว่ามันเนี่ยลงมาจากปีที่มันอยู่แบบสามสิบแปดพฤศจิกาเนี่ยลงมาเร็ว
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าในช่วงของการ rebound เนี่ยมีโอกาส rebound ได้นะช่วงกลางปีนะครับ
ค่ะต้องรอกลางปี
ใช่ถ้าใครจะซื้อแบบรอเตรียมไปแบบไปขายทำกำไรตรงนี้
ค่ะ
รอช่วงกลางปีนะสำหรับดอลลาร์
อืมโอ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่เต้ไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
ขอขอบคุณพี่เต้นะคะ ที่ให้ความรู้วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกท่านคะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบล. TISCO จะนำความรู้ดีๆเรื่องเด่นประเด็นน่าสนใจ มาฝากทุกท่านค่ะในรายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาผ่านทาง Facebook TISCO Security ค่ะ และกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ